มื้อนี้หมอลำกะห้าวเจ้าภาพกะห้าวได้ไปดิ หมอลำกะห้าวเจ้าภาพกะห้าว
เอาอันนี้ฟังหมอลำข่าวสีนะที่ก็ชัดประมนุษย์เท่าถือศีลกินทัพประจำบ้านคาดว่าประทานท่านนี้ท่านนี้ท่านนี้มีประโยชน์หายจะโทษที่สัพพิขับมาอย่างอื่นอุปเจ้าเพื่อนเดินเรียกซื้อท่านไม่บุญสำเร็จจากการท่านมาประใจใส่ทำเคยได้ฟังหรือไม่ถ้านำให้บ่มีคุณนั่นคือทำบุญโยกให้ไปใจน้อมเยตวายบ่มีแนวขีลายเป็นจำเดียวก็ตามสาบคำว่าบุญเด้อขอรับอยู่นั่งฟังทางนี้เปดินดีเลยได้จัดไปเป็นสีชำลาใจคำมีเหลือว่าของกระไรเต็มสักบาน้ำเปเริ่มพอว่าสุขจิตสัพพิชาติออกไปคะแนนคันนั่นนาวนั่นเดิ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 นที่แปลงในทำลมนกมันเจียงสำลาใจให้เสียงมนทินดินให้บุญชำลาหมู่ใจหมู่กดลงเนื้อเมียนลูกเดี๋ยวจะมาขัวตัวไก่อุปมาหมู่ได้ผ่าพ้นเพพันจิตนามานหรือคนรวมพระบูตุลาพุงหมูอย่างที่เปลี่ยนหายไปได้สาดคำว่าสุขปานนั้นสุขเทแน่นอนบ่ลืมพอมีความเดือดร้อนเดือดร้อนพ้นจากปัญหาที่เสียดังเดือดเนื้อร้อนว่าสุขทั้งนั้นนับรวมกันเลยได้ขยะสุขเป็นว่าสุขทั้งใจลืมยาบ่ลืมพอมีแนวเขียดเจียนเชียงของอย่างใด เจ้าภาพรวยแล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงนำเด้อ ขอให้รวยขอให้สวยตลอดไปเด้อ เอาอันนี้ขนาบปลาได้สุขใหญ่เป็นกองสุขเด้อพอละมีเงินมีทองเข้าป่าหน้าน้ำหน้าน้ำมามีคนทำมีสุขดีได้ละพอคำมาของนิ่งนอกองคิดใจของแผ่วดีเร็วสุปการกองจากความตัวทานกิเลสเท่าไฟเผากองจากความมัวเมากิเลสนาทั้งหากองจิตใจของข้ากลับมาคุณว่าให้ห่วงความยินดีโมวังเทิงหาไฟคำถึงรูปเสียงกินโลดโผตมาบ่น้ำอันเป็นเงือของสารความคล่องไปตัดทางไกลไล่วินถิ่นเล่าอินเป็นตนในเสียงเลือนโลกบ่เริ่มพอยินดีแล้วละก็เลยเอินว่ากอกบอกคำติมดื้อเมียนปีนที่เปออกตามการความยินดีในท่านผ่องใสใจข้ากับรักษาศีลหาภาวนาเสาคำไม้กระทำส่วนไหลแบบที่คงยานดีการอุปผลวันนี้อื่นว่าท่านศีลภาวนาจุดมินมินตองมงกวงจึงทางปวงเลยได้จัดไปสามอย่างบุญกิริยาวัตถุหรือเมียนข้าวอัดคำพระเจ้าสั่งสอน โอ้ เห็นพี่น้องทั้งสปป.ลาวฟ้อนไฟหมอลำมาดีใจแต่น้อขาหน่อย เด้อกลับไปคุณหมอแค้นสวน บัดสิมาดังมาดังอยู่ทั้งเมืองลาวเนาะเฮาเนาะ ฝากช่อง YouTube ไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
น้องเพ็งสี
ช่องเพ็งสี
เพ็งลี
โอ้เพ็งลี
แพงลี
โอ้แพงลีเนาะ ขอบคุณหลายๆช่อง YouTube ก็ได้เอาให้เจริญเจริญเด้ออ้ายเด้อ เอาอันนี้เอาอันนี้หมอเช่นลุยละพวกเอาสามนันละพวกเอาสามนันดาวลานอตาเอาสามนันดาวลานอตาเอาลันนอสัทธาว่ากันสันนันบันยันมาก็ไปนำกันบันไม่ไปเท่าได้พี่น้องฟังพระบอนเอินนานา รันนาฟังเสียงเมาเมาห้องเสียให้ควรค้างอำนาจสังเสียสู้ใหญ่ตัวเอาให้ไล่ปาดก่อนเสียเต่าเห็นนักกระโดดสตนั้นไว้อบเต็นปีนขึ้นมาย่างเดี๋ยวหินเดือนมือข้างพุ่มภูพระประไก่ลมผ่าพายพันผัดพาห่างดังวืนขีดปอลืมเข้าข้างเข้าหลังอดีตข้าวนี้ท่านเราบอกให้ไข่เจงเป็นสรานมาหลายจะเข้าบอนบ้านเมืองใหญ่พระนางสีนี่พญากติกาเป็นนางป.